จริงๆการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะถ้าเราจับประเด็นได้เนี่ยนะ มันง่ายมากเลย แค่เห็นสิ่งปรากฏว่ามันไม่ใช่เราแค่นั้นเอง แค่นี้เอง เห็นสิ่งปรากฏไม่ว่าจะเป็น เสียงเนี่ยมันก็ปรากฏอย่างผมพูดมาเนี่ยเสียงก็ปรากฏก็แค่รู้ เวลาฟังแล้วเกิด ความหงุดหงิดใจอย่างอย่างที่พี่บอกว่ามันมีโฆษณาคั่นใน YouTube อ่ะ เออโฆษณามันมาแทรกแล้วก็รู้ว่ามันมีโฆษณาคั่นมามันก็เป็นสิ่งถูกรู้ ไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ยมันไม่ใช่เราที่ผมพูดอยู่เสมอว่าสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราจำได้ไหมพี่นี่นี่
ค่ะจำได้ค่ะ
อ่าพี่ก็พยายามเข้าใจมันตรงนี้ว่าอ๋อมันก็แค่สิ่งที่จรมามันไม่ใช่เรา ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆทั้งวันน่ะ ทั้งวันเลยไอ้สิ่งที่จรมามันจะมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง ไอ้สิ่งที่จรมามันก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความคิดนึกความสุขความทุกข์
ใช่
ไอ้สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่จรมาแล้วจรไป ไอ้สิ่งที่เป็นจรมาภายนอกก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอันนี้คือภายนอก สิ่งที่อยู่จรมาภายในก็คือความคิดความสุขความทุกข์ ความรู้สึกต่างๆรักโลภโกรธหลงดีชั่วตัวตนที่เป็นความรู้สึกในใจ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่จรมาเช่นกัน คือธาตุรู้อะที่วันนี้ผมตั้งหัวข้อมาเนาะผมผมตั้งหัวข้อมาว่า ธาตุรู้เนี่ยมันคือสภาวะที่อยู่มันมีอยู่ตลอดเวลา แต่ไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ย มันจรมาก็จรไปมันมาแล้วก็ไป และไอ้สิ่งถูกรู้มันก็จะมีไม่มากไปกว่าหกทางแหละ ก็คือ ทางตาก็คือรูป ทางหูก็คือเสียงทางจมูกก็คือกลิ่น ทางลิ้นก็คือรส ทางสัมผัส ก็คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง ทางใจก็คิดนึกแล้วก็สุขทุกข์ มันมีแค่นี้เองอ่ะธรรมะมีแค่นี้เองเพียงแค่แค่ว่า เราอ่ะสังเกตให้มันเห็นว่าธาตุรู้เนี่ยกำลังทำงานตลอดเวลา นะฮะแต่นี่ไอ้ตรงเนี้ยผมอยากจะเพิ่มไว้ให้สังเกตเห็นธาตุรู้ทำงานตลอดเวลาเนี่ย ก็ขอเพิ่มว่าอย่าไปจดจ้องมันอย่าไปเพ่งจ้องธาตุรู้จดจ้องธาตุรู้อย่าไปแช่ธาตุรู้ให้รู้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะสังเกตเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะ เวลาสังเกตให้สังเกตธาตุรู้อย่าไปสังเกตสิ่งถูกรู้ ให้ให้ให้สังเกตธาตุรู้จนกระทั่งมันเหมือนกับว่า ธาตุรู้มันทำงานตลอดเวลาอ๋อมันทำงานตลอดเวลาแล้วก็มีสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งปรากฏ สิ่งถูกรู้เป็นสิ่งปรากฏเนี่ยเราเราก็ไม่ต้องไปให้ความสนใจมันเพราะไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ย ถ้าจะว่าไปมันก็คือขันธ์ห้านั่นเองสิ่งถูกรู้เนี่ยคือขันธ์ห้าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจขันธ์ห้ามองว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราอะ ที่ผมบอกว่าสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราเนี่ย ถ้าพี่เข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันโสดาบันแล้วนะ เข้าใจแบบแจ่มชัดนะ แต่เบื้องต้นมันก็อาจจะแบบค่อยๆเข้าใจไปทีละน้อยว่าเออสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เรารูปไม่ใช่เราเสียงไม่ใช่เรา กลิ่นไม่ใช่เรา รสไม่ใช่เราเย็นร้อนอ่อนแข็งไม่ใช่เราความคิดนึกไม่ใช่เราความสุข ความทุกข์ไม่ใช่เรา เนี่ยรู้ไปเรื่อยๆ รู้ไปเรื่อยๆจังหวะแต่ละครั้งแต่ละครั้ง รู้โดยการว่าสังเกตรู้อย่าไปจดจ้องรู้อย่าไปเพ่งรู้ เนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมันมีแนวทางแค่นี้เองไม่ยากเลย และอย่างบางทีเนี่ยการสนทนาธรรมที่เป็นตัวอักษรเนี่ย ผมก็อ่านอยู่เนาะเวลาใครก็เขียนอะไรมายาวๆเนี่ย มันก็แค่สิ่งถูกรู้มันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกจริงๆคนเราเวลาไปอ่านอะไรธรรมะยาวๆเนี่ยสิบบรรทัดยี่สิบบรรทัด มันก็ปรุงแต่งนั่นแหละเวลาเราอ่านไปเนี่ยใจเราก็ปรุงแต่ง จริงๆมันไม่มีความหมายอะไรเลยตัวอักษรเนี่ยแต่มันเป็นภาษาบัญญัติสมมุติ เพื่อให้เราเนี่ยไปคิดตาม อ่า ภาษาบัญญัติสมมุติเช่นว่าโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เออสมประทานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอะไรพวกเนี้ยเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าภาษาธรรมะ ไอ้คนที่เขาเข้าใจปริยัติเขาก็ปรุงแต่งตามไปไอ้โพชฌงค์เจ็ดคืออะไร เออ ไอ้ตัวสมประทานสี่คืออะไรพละห้าคืออะไรอินทรีย์ห้าคืออะไรไอ้คนที่เขาเข้าใจภาษาธรรมะเขาก็ปรุงแต่งถามว่าที่ปรุงแต่งไปน่ะรู้ไหม รู้ไหมว่าไอ้ปรุงแต่งกำลังเกิดขึ้นแล้วรู้ไหม ถ้ารู้ก็ต้องเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งเนี่ยการปรุงแต่งเนี่ยความคิดเนี่ยมันก็คือสิ่งถูกรู้มันก็ไม่ใช่เราไง ไอ้ความคิดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งปรุงแต่งมันเป็นความคิดมันไม่ใช่เราให้รู้ตรงนี้คือการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไปรู้ความหมายของภาษา ว่าโพชฌงค์เจ็ดคืออะไรสมทานสมประทานสี่คืออะไรอินทรีย์ห้าคืออะไรไม่ใช่ให้ไปรู้ตรงนั้นว่าภาษานั้นแปลว่าอะไร ไอ้แปลว่าอะไรก็รู้ไปได้แต่รู้แล้วมันก็แค่ความทรงจำแค่สัญญาแค่ความคิดเท่านั้นเองมันยังไม่เข้าถึงธรรมที่แท้จริง ธรรมที่แท้จริงก็คือ รู้ว่ากำลังปรุงแต่งอยู่ ว่าความปรุงแต่งเนี่ยมันไม่ใช่เรานี่คือธรรมที่แท้จริง แต่การไปให้ค่าความหมายต่อภาษา เออคำว่าศีลคืออะไรคำว่าสมาธิคืออะไรคือคำว่าปัญญาคืออะไรเราไปให้ค่าความหมายของมันอ่ะมันก็เป็นการรู้แบบความจำความคิดซึ่ง คนที่เขาศึกษาปริยัติมาจนอ่านพระไตรปิฎกจบเขาก็รู้แหละ แต่ถามว่าการบรรลุธรรมมันไม่ได้อยู่ที่การจำจำได้หรือการที่ว่าเข้าใจความหมายของภาษาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น แต่มันอยู่ที่ว่าขณะที่กำลังคิดอยู่นั่นแหละรู้ไหม แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราคิดความหมายของภาษาเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม แท้ที่จริงก็น้ำหมึกเปื้อนกระดาษเท่านั้นเอง เวลาเราอ่านตัวหนังสือเนี่ยมันแค่น้ำหมึกเปื้อนกระดาษถ้าคนที่เขาอยู่กับธาตุรู้เนี่ยเขาจะเห็นแค่เป็นสภาพสิ่งที่ปรากฏทางตา แต่เวลาเราอ่านไปอ่ะ มันก็เป็นความหมายของตัวอักษรเนี่ยมันก็ปรุงแต่งตามไง พอปรุงแต่งตามไปก็ไปเห็นค่าของความหมายของภาษาพอเห็นค่าของความหมายของภาษาก็ยึดมั่นถือมั่นทันที ธรรมะจริงๆแล้วมันต้องเข้า มันต้องอยู่กับรู้แล้วก็เห็นการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตกำลังคิดนึกก็ต้องเห็นมันแต่อันนี้มันเรื่องเป็นเรื่องที่ละเอียดสำหรับคนที่ไม่เข้าใจมันไม่ค่อยเห็นความคิด แล้วมันไหลไปกับความคิด พอเห็นความคิด ก็นึกว่าเราเป็นผู้คิดแท้ที่จริงมันไม่ใช่เรามันแค่สังขารปรุงแต่งที่เขาทำงานตามธรรมชาติ ขันธ์ห้าเนี่ยเขาทำงานตามตามธรรมชาติ ขันธ์ห้านี้แหละที่เป็นตัวมายาหลอกให้เราหลงยึดว่ามันมีเราจริงๆแท้ที่จริงมันเป็นแค่สิ่งปรากฏแค่สิ่งถูกรู้มันไม่ใช่เรา ให้ธาตุรู้เนี่ยเขาทำงานตลอดเวลาเห็นตัวธาตุรู้สังเกตเห็นธาตุรู้เขาทำงานตลอดเวลาแต่ไอ้ความคิดเนี่ยมันมาแล้วก็ไปจรแล้วเข้ามาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมันไม่มีอยู่จริง พอเราคิดจบแล้วความคิดหายไปไหนหาก็ไม่เจอมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ตอนที่กำลังคิดอยู่ก็เป็นหลงหลงยึดมันไว้ความคิดนั้นมันมี ความหมาย มันมีความหมายว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็ไปยึดว่ามันมีตัวมีตนเช่นเขาด่าเราอย่างเงี้ย เราให้ค่าความหมายของภาษาปุ๊บเราก็โกรธ แท้ที่จริงมันก็แค่เสียงกระทบหู ถ้าเราไม่ได้ปรุงแต่งไปหรือแม้จะปรุงแต่งไปเราก็รู้ว่าสิ่งที่ปรุงแต่งความคิดที่ปรุงแต่งนั้นไม่ใช่เรามันก็จบแค่นั้น มันไม่มีเราอยู่ในความคิดไม่มีเราอยู่ในเสียง ไม่มีเรา เวลาภาษาสิ่งต่างๆที่เราอ่านเนี่ยภาษาตัวอักษรเนี่ยมันก็แค่น้ำหมึกเปื้อนกระดาษเท่านั้นเอง มันไปปรุงแต่งมันก็เลยให้ค่าความหมายคนที่รู้ตำราเยอะๆถึงถึงจบไม่ลงก็เพราะอย่างนี้แหละมันไม่เข้าใจไง สิ่งที่ปรากฏทางตาไม่มีความหมายอะไร สิ่งที่ปรากฏทางหูก็ไม่มีความหมายอะไร สิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็ไม่มีความหมายอะไรสิ่งที่ปรากฏทางลิ้นก็ไม่มีความหมายอะไร สิ่งที่ปรากฏทางกายอันได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็งก็ไม่มีความหมายอะไรสิ่งที่ปรากฏทางใจอันได้แก่ความคิดนึกและความสุขความทุกข์ก็ไม่มีความหมายอะไรก็แค่สิ่งปรากฏแล้วสลายไปเราไปให้ความสำคัญกับมันเราไปเห็นมัน เป็นตัวเป็นตนขึ้นมามันจึงเกิดเป็นเรื่องเป็นราว เป็นทุกข์เป็นสุข เป็นทุกข์ขึ้นมาไหลไปกับกระบวนการความคิดเหล่านี้ คนที่รู้ธรรมเขาถึงบอกว่าหุบปากเงียบเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราพูดอะไรขึ้นมามันคือการปรุงแต่ง และปรุงแต่งไปถ้าเราเข้าถ้าเราพูดไปแล้วเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันคือสมมุติ แล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าการพูดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เราพูดมันเป็นแค่ลมออกจาก บอร์ดออกไปแล้วก็มีการกระทบกันระหว่าง ลิ้นก็จึงภาษาเป็นภาษาขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันก็แค่ธาตุลมอะ ธาตุลมมันออกมา มันไม่มีเรามันเป็นแค่ธาตุลม คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องทำให้เข้าใจเลยว่าไอ้กายเนี่ยที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่เนี่ยมันทำงานตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวลมก็ออกมาจากปากเราแล้ว เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนเนี่ยก็คือธาตุไฟ เดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็อ่อนนี่ก็ธาตุดิน เนี่ยมันก็มีอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยธาตุสี่เนี่ยมันทำงานตลอดเวลาแต่เราไปยึดไว้ธาตุสี่นี้เป็นเรา ธาตุสี่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยดินเนี่ยคุณสมบัติมันคือแข็งแข็งอ่อนๆน้ำก็คือ มันมันเอ่อเกาะกลุ่มมันมันเหลวมันไหลเกาะกลุ่ม นะไฟก็คือร้อนอบอุ่น ลมก็คือพัดไปพัดมาเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราเนี่ย เราไปยึดมัน เวลาเราพูดออกมามันก็ไม่ใช่เราพูดมันแค่ธาตุลมมันทำงาน แล้วก็มีความคิดก่อนที่จะพูดเนี่ยมันมีความคิดความคิดนี่ก็เป็นแค่สังขารขันธ์ที่ไม่ใช่เราปากกระทบกันนี่ก็เป็นแค่กระบวนการทำงานของธาตุลมแล้วไหวไปไหวมา มันไม่มีเราอยู่ในขณะที่พูดอยู่เลยแต่เราไปยึดว่ามีเรา เรากำลังพูดเรากำลังฟัง การฟังแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เราได้ยินด้วยมันเป็นแค่การทำงานของไอ้ตัวโสตวิญญาณที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์เขาทำงาน นะธาตุรู้ก็รู้ว่าวิญญาณขันธ์กำลังทำงานหน้าที่รับรู้อยู่ มันมีเราที่ไหนล่ะมันไม่มีเราในการได้ยิน ไม่มีเราในการพูดไม่มีเราอยู่ในการคิด มันแค่กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าที่เขาทำงานอยู่ตลอดเวลา ธาตุรู้ก็มีหน้าที่รู้รู้รู้ไป รู้กระบวนการขันธ์ห้าที่มันปรากฏอยู่ในขณะที่เรากำลังเนี่ยกำลังพูดกำลังคุยกำลังนั่งกำลังยืนกำลังเดิน เนี่ยทุกครั้งที่มีการเดินเนี่ยมันก็เป็นการทำงานของธาตุลมที่ไหวไปไหวมา แล้วธาตุรู้ก็ไปรู้ว่ามันมีการไหวเคลื่อนไหวอ่ะ เคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เราเคลื่อนไหวมันเป็นการทำงานของธาตุลม ธาตุลมเขาไหวไปไหวมาแล้วก็ไปยึดมันว่าเป็นเราเรากำลังเดินแท้ที่จริงธาตุลมเขากำลังทำงาน ไอ้ตัวธาตุรู้ก็รู้ไปว่าธาตุลมกำลังทำงานรู้รู้อาการไหวนั่นแหละคือรู้อาการของ ธาตุลมกำลังทำงาน <coughs> มันไม่มีเรา ทุกครั้งที่เราพูดเราคิดเราคุยเราทำเนี่ยมันมีเราไม่มีเราอยู่ในนี้เลยเป็นแค่การทำงานของธาตุสี่ขันธ์ห้าทั้งนั้น นะฮะเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ฮะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีเรา หมดตัวตนต้องหมดตัวตนให้ได้เป็นแค่ธาตุรู้เข้าไปรู้ความหมดตัวตน ถ้าเรายังเข้าใจภาษาที่มันเป็นสื่อสมมุติเนี่ย ซึ่ง มันอาจจะมาทางตาหรือมาทางเสียงก็แล้วแต่เนี่ย มาทางตาก็คือเป็นตัวอักษร เช่นเราอ่านคำว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านว่าฉันรักเธอ เธอไม่เข้าใจฉันเลยภาษาไทยที่เขียนมาจริงๆมันแค่สิ่งที่ปรากฏทางตาแต่มันให้ค่าให้ความหมายคำว่าฉันรักเธอปุ๊บ พอเราอ่านคำว่าฉันรักเธอปุ๊บไอ้จิตเราอ่ะมันก็ไหลไปกับความปรุงแต่งว่ามีฉันมีรักมีเธอ แท้ที่จริงแล้วมันก็แค่ แค่สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นเองไม่มีความหมายอะไร แล้วก็ปากเราก็พูดออกมาแล้วก็ใจเราก็คิดนึกตามภาษาที่มันปรากฏ นี่แหละธรรมะมันคือสิ่งที่ปรากฏแล้วมันไม่ใช่เรามันมันแค่สิ่งปรากฏแล้วก็สลายไปแล้วเราไปหลงยึดว่ามันมีนั่นมีนี่ขึ้นมา มีตัวมีตนมีฉันมีเธอมีมีรักมีโกรธมีล้นมีหลง คือจริงๆมันแค่ตัวอักษร นะมันแค่ตัวอักษรมันแค่สิ่งที่ปรากฏทางตานี่ผมก็พูดในฐานะที่ว่า บางทีเราอะอ่านอะไรแล้วเราก็ไม่เข้าใจอะเราก็หลงไปกับความหมายของภาษา แต่ในทางสมมุติมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะไม่ได้ว่ากันนะ ในทางสมมุติอะมันต้องมีความหมายของภาษาแต่เรากำลังปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าใจว่าในขณะที่เราอ่านไปเนี่ยเราก็ปรุงแต่งไปเรารู้ไหม รู้ไหมว่ากำลังปรุงแต่งเนี่ยรู้ไหมและไอ้ความปรุงแต่งนี้เป็นเราหรือเปล่า รู้ไหม นี่แหละ เราเข้าใจจุดนี้แล้วมันจะไวไงการปฏิบัติธรรมมันจะบรรลุธรรมได้เร็วไวมันต้องรู้มันต้องมีธาตุรู้เข้าไปรู้ทุกกระบวนการไม่ว่าจะเห็น ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส สัมผัสต่างๆแล้วก็ความคิดนึก หรือสุขทุกข์ต่างๆที่มันปรากฏก็ให้รู้ประกบตลอดเวลา เมื่อรู้ประกบตลอดเวลาเนี่ยมันจะเร็วฉันทำให้เราเข้าใจว่าไอ้สิ่งปรากฏทั้งหลาย หรือสิ่งถูกรู้ทั้งหลายนะมันก็แค่จรมาและจรไปมันไม่มีเราอยู่ในสิ่งถูกรู้ ไอ้สิ่งปรากฏและสิ่งถูกรู้เนี่ยมันมาสัมผัสแล้วก็หายไปมันมาสัมผัสแล้วก็หายไปก็เรียกว่าผัสสะกระทบแล้วก็หายไป ผัสสะก็ตัวมันก็เป็นตัวทำหน้าที่กระทบให้ให้มีการเห็นให้มีการได้ยินให้มีการได้กลิ่นให้มีการลิ้มรสให้มีการคิดนึกนี่คือเรียกผัสสะ และไอ้สิ่งที่ถูกรู้มันก็เป็นอย่างที่บอกว่ามันก็คือ สิ่งที่ปรากฏและสิ่งถูกรู้เนี่ยมันก็มาแล้วก็หายไปแต่เราไปยึดมัน ให้มองเห็นตรงนี้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ว่ามันมีธาตุรู้ที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลา เราก็เพียงแต่ค่าเพียงแต่ว่าเออสังเกตมันบ้างเบาๆเบาๆสังเกตมันเบาๆอย่าไปจ้องรู้อย่าไปตามรู้เพราะการจ้องรู้ตามรู้เนี่ยมันจะมีตัณหามีอัตตาตัวตนแล้วมันจะเกิดการตึงการเครียด นะที่เมื่อคราวที่แล้วที่เราได้ฟัง คุณอ้อยเขาพูดถึงเรื่องการแช่รู้นั่นนะถ้าใครฟังแล้วเข้าใจจะรู้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราให้อยู่กับรู้ถูกต้อง แล้วเราก็ต้องรู้ว่าไอ้สิ่งถูกรู้นะมันไม่ใช่เรา สิ่งปรากฏไม่ใช่เราอันนี้ถูกต้อง แต่การที่เราอยู่กับรู้ไม่ได้แปลว่าให้แช่รู้ให้รู้เบาๆรู้แบบ เหมือนกับว่า สังเกตมันเบาๆเท่านั้นเองอย่าไปแช่มันเพราะว่าการไปแช่มันมันจะเกิดอาการรู้ค้าง นะแม้กระทั่งความว่างก็เหอะคนที่เข้าถึงธรรมแล้วบางทีไปติดความว่างเนี่ยมันก็คือไปไปแช่ว่างอีก นะคือจริงๆแล้วเนี่ยพอเราปฏิบัติธรรมไปมากๆมันจะกลายเป็นว่าเราเข้าใจสรรพสิ่งแล้วเราไม่ไปแช่ตรงจุดใดจุดหนึ่งเลย แล้วก็แค่รู้ไปตามธรรมชาติเนี่ยไอ้ตัวรู้เนี่ยมันทำหน้าที่ตลอดเวลามันรู้ตามธรรมชาติ ก็แค่ให้ปล่อยให้ธาตุรู้เนี่ยเขาทำงานไปตามธรรมชาติและไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ยมันคือขันธ์ห้าเนี่ยเขาก็ทำงานตามธรรมชาติมันก็เลยกลายเป็นว่ามีสิ่งสองสิ่งที่ทำงานตามธรรมชาติคือธาตุรู้เขาทำงานของเขาไป สิ่งถูกรู้ก็คือขันธ์ห้านี่เขาก็ทำงานของของเขาไป ไอ้ตัวเราก็ไม่มีเราก็สังเกตดูว่าเออมันเป็นการทำงานของสองฝั่งก็แค่สังเกตมันเห็นมันแล้วก็ไม่มีเราอยู่ในในสิ่งเหล่านี้ เออเนี่ยแหละแค่นั้นเอง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็แค่สิ่งปรากฏแค่สิ่งถูกรู้กับแค่กับแค่กับแค่ธาตุรู้แค่นั้นเอง เบาๆไปอย่างเงี้ย การปฏิบัติธรรมถ้าเรารู้เส้นทาง ที่ชัดเจนเนี่ยมันจะไวแต่ถ้าไม่รู้เส้นทางเนี่ยมันก็ควานหาไม่เจอ มันก็หาไม่เจอ นะแต่การที่เราจะมาอยู่ธาตุรู้เนี่ยเราก็ต้องอาศัย การมีสมาธิเหมือนกันอย่างผมกำลังพูดเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจฟัง จิตใจไม่วกวอกแวกไปที่อื่นฟังแล้วก็น้อมน้อมตามน้อมตามให้เห็นความจริงอย่างที่ผมพูดเพราะว่าในสมัยพุทธเจ้าเนี่ย พุทธเจ้าทำไมเทศแล้วคนบรรลุธรรมไม่ต้องไปปฏิบัติต่อแค่น้อมตามเนี่ยแล้วก็ทำให้ให้มันปรากฏชัดในขณะที่ผมกำลังพูดเนี่ย เสียงปรากฏทางหูเนี่ยเสียงเป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยเสียงเป็นเป็นเราหรือเปล่าก็ไม่ใช่เนี่ย ปรากฏก็ดับไปตลอดเนี่ยผมพูดอะไรมาหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยผมพูดหนึ่งเดี๋ยวก็ดับไปมันสองสองก็ดับไปสามสามก็ดับไปสี่ก็ดับไป คำทุกคำมันดับไปตลอดไอ้การได้ยินก็ได้ยินแล้วดับดับดับแต่มันมีธาตุรู้ที่รู้อยู่ตลอดเวลา นี่แหละให้สังเกตธาตุรู้ที่มันรู้ตลอดเวลาแต่ไอ้สิ่งถูกรู้อันได้แก่เสียงก็เกิดดับไอ้ตัววิญญาณขันธ์ที่ทำหน้าที่รู้หนึ่งเนี่ยมันก็เกิดดับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรียกว่าสิ่งถูกรู้เนี่ยมันจึงไม่จริงไม่จีรังยั่งยืนอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ธาตุรู้มันรู้ตลอดเวลา เราก็สังเกตแต่เพียงแต่ว่าให้ให้สังเกตธาตุรู้ เป็นเบาๆเป็นช่วงๆอย่าไป จดจ้องอย่าไปตั้งใจอย่าไปเจตนาอย่าไปพยายามให้รู้เป็นช่วงๆรู้เป็น สังเกตเป็นเบาๆ ว่ามันธาตุรู้กำลังทำงานแล้วก็ จนสุดท้ายมันเห็นกระบวนการทำงานของธาตุรู้แล้วว่าเขาก็ทำงานของเขาอย่างนั้นแหละตามธรรมชาติอย่างนั้นแหละ ไม่มีเราอยู่ในทั้งหมด มันก็จะมันก็จะชัดเจนแจ่มแจ้ง ในเรื่องของธาตุรู้ มันไม่มีภาษาอะไรมากมายหรอกบางทีเราเขียนมันภาษากันเยอะแล้วไอ้คนที่ไม่เข้าใจภาษาของที่เขาเขียนกันน่ะก็ไปนั่งค้นกันว่าเอ๊ะนี่มันแปลว่าอะไรนี่มันแปลว่าอะไรผมอยากจะบอกให้ภาษาทุกภาษาในธรรมะมันคือสิ่งถูกรู้หมด อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดอ่ะ ผมพูดแล้วว่ามันมี ศีลสมาธิปัญญาอินทรีย์ห้าพละห้าสมสมประทานสี่โพชฌงค์เจ็ด สิ่งเหล่านี้มันเป็นภาษาที่เราอะโอเคในทางปริยัติเนี่ยเราก็ไปเข้าใจมันแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้เนี่ยกำลังปรุงแต่งแล้วกำลังคิดแล้วเนี่ย รู้ไหมว่ากำลังคิดเนี่ยรู้ไหมและไอ้สิ่งที่เราไอ้ความหมายของภาษาหรือไอ้ความคิดเนี่ย มันเป็นมายาหลอกให้เราไปหลงยึดเนี่ยเรารู้ไหมเรารู้ไหม ธรรมะมันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเข้าใจภาษาแล้วเราจะรู้แจ้งบรรลุธรรมตรงแล้วโอ้ความหมายของภาษาแล้วเราเข้าใจไม่ใช่ ยิ่งเราเข้าใจความหมายของภาษามากเท่าไหร่ยิ่งปรุงแต่งมากเท่านั้น แท้ๆที่จริงมันก็แค่สิ่งปรากฏทางตาเท่านั้นเองอย่างที่ผมบอกมันคือน้ำหมึกเปื้อนกระดาษเท่านั้นเอง ผมพูดตรงนี้ไม่ทราบว่าใครจะเข้าใจหรือเปล่าเนาะแต่หวังว่าน่าจะมีคนที่เข้าใจกันเลย นะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันถึงมีปัญญาสามระดับปัญญาขั้นฟัง ฟังเนี่ยฟังให้เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ฟังแล้วเข้าใจหรืออ่านอ่านก็ได้อ่านก็เข้าใจในตำรับตำราที่เป็นภาษาธรรมะก็อ่าน แต่ทั้งอ่านทั้งฟังเนี่ยมันคือสุตตะ มันคือสุตตามยปัญญา มันก็จะต้องมาคิดวิเคราะห์พิจารณา ก็เป็นปัญญาขั้นที่สองเรียกว่าจินตามยปัญญา ทั้งฟังทั้งคิดไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่มันเป็นปัญญาตามลำดับขั้นหนึ่งสอง แต่ปัญญาที่จะเข้าใจคือปัญญาขั้นภาวนาคือปัญญาขั้นรู้เนี่ยแหละพุทธะรู้เนี่ยหรือว่าธาตุรู้เนี่ยแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจคำว่าธาตุรู้ มันมีแค่รู้เท่านั้นเองในสังสารวัฏนี้สิ่งถูกรู้ทั้งหลายเป็นมายาหมด ธาตุรู้คือพระนิพพานมีอยู่หนึ่งเดียว นอกนั้นเป็นสิ่งถูกรู้ไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นภาษาตัวอักษรแม้กระทั่งคำว่าธรรมะธรรมะเนี่ยมันก็คือสิ่งสมมุติขึ้นมาเพื่อพระเจ้าต้องการสื่อสาร สัพเพธัมมานัตตาแม้นธรรมะทั้งหลายก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอันนี้คือจุดจบของการบรรลุธรรม ธรรมทั้งหลายถูกสมมุติขึ้นมาเพื่อให้อ่านเพื่อให้ฟังเพื่อให้ ให้เข้าใจเพื่อให้คิดวิเคราะห์แต่สุดท้ายต้องทิ้งความคิดวิเคราะห์หมด เพราะมันไม่มีเราไปวิคิดวิคิดวิเคราะห์ทั้งหมดเพราะว่าความคิดวิเคราะห์มันเป็นแค่ปรุงแต่ง มันเป็นมายาปรุงแต่ง นะฮะผมพูดตรงนี้ไม่ทราบว่าทุกท่านเข้าใจหรือเปล่านะ